สวัสดีครับในวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของตัวเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor นะครับ ในวงจรจะย่อด้วยตัวอักษร L นะครับ รูปร่างของตัวเหนี่ยวนำก็จะเป็นลักษณะนะครับในที่นี้ขออ้างอิงเอกสารจาก แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับ รูปร่างของตัวเหนี่ยวนำนะครับก็จะเป็นขดลวดนะครับเอาปรากฏลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งขดลวดตรงนี้ก็จะอาบน้ำยาที่เป็นชนวนเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการลัดวงจร ครับซึ่งตัวเหนี่ยวนำก็จะมี ลักษณะของขดลวดพันอยู่รอบแกนนะครับโดยแกนถ้าแบบที่เป็นแกนโล่งๆอย่างเรียกว่าแกนอากาศนะครับเราก็จะวาดเป็นสัญลักษณ์ ขดๆอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะทำมาจากวัสดุที่เป็นเฟอร์ไรต์นะครับ เป็นแกนเฟอร์ไรต์ซึ่งมันจะพบเจอในพวก เครื่องรับวิทยุแล้วก็ใน ภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับเป็นเฟอร์ไรต์พวกนี้ ก็จะเป็นเส้นประ นะครับอยู่บนขด แล้วก็ ที่เป็นแกนเหล็กนะครับอาจจะเป็นเหล็กแบบรูป EI นะครับมาซ้อนกันหรือว่า เป็นคล้ายๆกับโดนัทนะครับที่เรียกว่า toroid นะครับ ก็จะพบกันในพวกหม้อแปลงจ่ายไฟฟ้าแล้วก็พวก ตัวฟิลเตอร์ต่างๆนะครับพวกนี้ สัญลักษณ์ของตัวเหนี่ยวนำนะครับก็จะเป็นตามรูปที่ 4.1 นะครับมีรูปกอไก่เป็นแกนอากาศนะครับรูปขอไข่เป็นแกนเหล็กแล้วก็รูปคอควายเป็นแกนเฟอร์ไรต์อันนี้เป็นเส้นประนะครับอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เป็นเส้นประรูปแกนถ้าเป็นแกนเหล็กจะเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็เป็นแกนแบบปรับค่าได้นะครับแล้วก็จะมีเส้น ลูกศรขีดทับไปนะครับ ตัวเหนี่ยวนำนะครับจะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ได้ในรูปของสนามแม่เหล็กนะครับในหน่วยที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุจะเก็บพลังงานในรูปของประจุไฟฟ้าหรือว่าสนามไฟฟ้านะครับ ตัวเหนี่ยวนำจะเก็บในรูปของสนามแม่เหล็กโดยแบ่งการทำงานเป็น2สภาพนะครับสภาวะที่1เรียกว่าสภาวะเก็บพลังงานนะครับก็อยู่ในรูปของสนามแม่เหล็กที่พองตัวใช้คำนี้นะครับและก็สภาวะของการปลดปล่อยพลังงานนะครับก็ปลดปล่อยในรูปของสนามแม่เหล็กที่ยุบตัวนะครับ สภาวะการทำงานของตัวเหนี่ยวนำนะครับก็ อธิบายได้2ข้อนะครับข้อแรกก็คือสภาวะสะสมพลังงานนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้ครูมีสวิตช์ นะครับแบบ3ทางนะครับแบบ2ทางนะครับโยกได้2ทางก็คือจากขาร่วมนะครับโยกมาทางด้านซ้ายมือหรือว่าขาร่วมโยกไปทางด้านซ้ายมือนะครับดูจังหวะแรกก่อนนะครับขาร่วมโยกมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าครับกระแสไฟฟ้านะครับก็จะไหลจากขั้วศักย์สูงของแหล่งจ่ายครับผ่านหน้าสัมผัสสวิตช์แล้วก็เข้าไปที่ตัวเหนี่ยวนำนะครับ แล้วก็กลับมาครบวงจรที่ขั้วศักย์ต่ำของแหล่งจ่ายนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปในขดลวดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กระแสไฟฟ้าจะถูกแปลให้กลายเป็นสนามแม่เหล็กนะครับก็จะเกิดรูปของสนามแม่เหล็กพองตัว รอบๆขึ้น ขดลวดตัวนี้นะครับซึ่งเราเรียกจังหวะนี้ว่าจังหวะของการสะสมพลังงานในรูปแบบของสนามแม่เหล็กที่พองตัวนะครับพร้อมกับเกิดแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมขึ้นที่ตัวเหนี่ยวนำนะครับโดยด้านที่กระแสไฟฟ้าเข้าเป็นขั้วศักย์สูงนะครับออกเป็นขั้วศักย์ต่ำนะครับเป็นขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับสภาวะปลดปล่อยพลังงานครับ เมื่อเราปรับสวิตช์นะครับจากด้านซ้ายมือไปด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ไฟจากแหล่งจ่ายจะไม่มีมาแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สนามแม่เหล็กนะครับที่เคยพองตัวจะเกิดการยุบตัวเนื่องจากว่าไม่มีไฟไหลเข้าแล้วนะครับเกิดการยุบตัวลงสนามแม่เหล็กที่ยุบตัวลงตัดกับตัวขดลวดนะครับจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ไฟฟ้ามีศักย์หรือขั้วนะครับตรงข้ามกับตอนพองนะครับ ตัวอย่างรูปที่ 4.2 นะครับตอนพองนะครับกระแสไหลเข้าข้างบนเป็นศักย์สูงข้างล่างเป็นศักย์ต่ำนะพอแม่เหล็กยุบตัวนะครับขั้วกลับครับข้างบนเป็นศักย์ต่ำข้างล่างเป็นศักย์สูง ในจังหวะนี้นะครับตัวเหนี่ยวนำจะแปรสภาพใหม่กลายเป็น แหล่งจ่ายไฟฟ้าแล้วนะครับเขาก็จะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าออกมาจากขั้วศักย์สูงของตัวเองคือด้านล่างนะครับ ไหลตามรูปนี้เลยแล้วก็ กลับไปครบวงจรที่ขั้วด้านบนนะครับงั้นตัวเหนี่ยวนำก็จะ เปลี่ยนสภาพใหม่นะครับกลายเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าได้ นี่ก็คือลักษณะของ การทำงานของตัวเหนี่ยวนำนะครับมี2สภาวะนะครับจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปเรียกว่าสภาวะสะสมพลังงานในรูปของแม่เหล็กที่พองตัวนะครับเมื่อหยุดจ่ายไฟนะครับสนามแม่เหล็กที่พองตัวจะยุบตัวลงเรียกว่าสภาวะของการปลดปล่อยพลังงาน สำหรับหน่วยของตัวเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำจะมีคุณสมบัติ นะครับในเรื่องของการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับโดยค่าการเหนี่ยวนำนี้เราเรียกว่าค่า inductance นะครับหรือค่าความเหนี่ยวนำ มีหน่วยเป็นเฮนรี่ใช้ตัวอักษรย่อว่าตัว H ใหญ่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วตัวเหนี่ยวนำที่เราใช้กันนะครับก็จะมีค่าน้อยนะครับใช้เป็นมิลลิเฮนรี่หรือไม่ก็ไมโครเฮนรี่นะครับสำหรับมิลลิก็คือ1ในพันนะครับแล้วก็ ไมโครก็1ในล้านนะครับถ้ามารวมกันเป็นไมโครเฮนรี่ก็1ในล้านของเฮนรี่นะครับ การอ่านค่าตัวเหนี่ยวนำนะครับ กรณีที่แสดงค่าเป็นแบบแถบสีนะครับ ก็อ่านเหมือนกับตัวต้านทานเลยนะครับ ก็คือ มีแถบที่ 1 แถบที่ 2 แถบที่3นะครับ แถบที่ 1 ที่ 2 เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็แถบที่ 3 เป็น ตัวคูณนะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบ4แถบสีก็ 1 2 3 ยังทำหน้าที่เดิมครับ เป็นตัวตั้ง 2 แถบแล้วก็เป็นตัวคูณในแถบที่3นะครับ ส่วนแถบที่ 4 เป็นเปอร์เซ็นต์ผิดพลาด ครับหรือถ้าเป็นแบบจุดก็ด้านบนสุดจะเป็นจุดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแถบ เป็นจุดสีที่ 1 จุดสีที่ 2 จุดสีที่ 3 ครับหน้าที่ยังคงเหมือนกันนะครับกับแบบ 3 แถบก็คือ ตัวตั้งหลัก 1 ตัวตั้งหลัก 2 แล้วก็ตัวคูณนะครับ ตัวเหนี่ยวนำนี้ตรวจสอบ ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือ เราวัดเรื่องขาดไม่ขาดได้นะครับ โดยตั้งมิเตอร์ย่านคูณ1นะครับ ถ้าวัดแล้วเข็มไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตัวเหนี่ยวนำขาดนะครับ คือเราจะกลับขั้วไปมาไงก็แล้วแต่เข็มต้องขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวเหนี่ยวนำนี้เป็นขดลวดนะครับ ดังนั้นก็เหมือนกับวัดลวดทองแดงนั่นแหละเข็มต้องขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเข็มไม่ขึ้นก็คือขาดนะครับถ้าเกิดว่าเข็มขึ้นก็จะมีความต้านทานขึ้นมานะครับ ท่านี้ก็อยู่กับค่าของตัวเหนี่ยวนำนะครับ รวมถึงขดลวดที่ใช้พันนะครับ ถ้าเป็นขดลวดตัวเล็กๆนะครับ อย่างนี้ก็อาจจะความต้านทานสูงนะครับ ถ้าเป็นขดลวดใหญ่ ๆ ก็อาจจะความต้านทานต่ำนะครับ แล้วก็ยังมีอาการเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าอาการช็อตรอบนะครับ หรือช็อตข้ามชั้น อันนี้ตรวจด้วยมิเตอร์ก็คือเข็มมันจะขึ้นนะครับนะ ก็อาจจะวัดยากนิดหนึ่งอาจจะต้องใช้เครื่องวัดความเหนี่ยวนำนะครับ หรือพวกเครื่องวัดการช็อตรอบเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ สำหรับวิดีโอเรื่อง ตัวเหนี่ยวนำนะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ